กรมการขนส่งทางบกครับแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังเพจมิจฉาชีพที่แอบอ้างว่าสามารถรับทำหรือว่าต่ออายุใบอนุญาตขับรถยนต์ได้โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานขนส่งครับและมีการเรียกเก็บเงินแพงกว่าค่าธรรมเนียมจริงโดยนายเสกสมอัครพันธ์ครับรองอธิบดีและโฆษกกรมการขนส่งทางบกก็ได้ยืนยันว่ากรมการขนส่งทางบกครับก็มีระบบการขอและต่อใบอนุญาตขับรถที่สะดวกรวดเร็วและถูกต้องตามกฎหมายครับโดยสามารถจองคิวล่วงหน้าผ่านทางแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue ครับหรือใช้บริการต่ออายุใบอนุญาตขับรถได้ที่สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะครับทั้งนี้ครับก็มีอัตราค่าธรรมเนียมในการขอใบอนุญาตขับรถใหม่โดยรถยนต์นะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่สองร้อยห้าบาทส่วนรถจักรยานยนต์ครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทส่วนการต่ออายุใบอนุญาตขับรถถ้าเป็นรถยนต์นะครับก็จะมีอัตราค่าธรรมเนียมห้าร้อยห้าบาทครับส่วนรถจักรยานยนต์นะครับก็จะมีอัตราค่าธรรมเนียมสองร้อยห้าสิบห้าบาทครับซึ่งในขณะนี้ครับทางกรมการขนส่งทางบกครับก็ได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับมิจฉาชีพแล้วจำนวนกว่าห้าร้อยห้าสิบห้ารายเลยครับและแจ้งเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อเพจมิจฉาชีพเนื่องจากเสี่ยงสูญเสียทรัพย์สินและเอกสารสำคัญส่วนบุคคลครับและถ้าหากว่าพบเจอเพจ Facebook ปลอมให้กดรายงานบัญชีหรือแจ้งเบาะแสไปได้ที่กรมการขนส่งทางบกหรือโทรไปได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ